ทำสารบัญใน Microsoft Word ให้เสร็จภายใน 5 คลิก
คลิกที่ 1 คลิกที่ 2 คลิกที่ 3 คลิกที่ 4 คลิกที่ 5 เสร็จแล้ว100กว่าหน้า
ทำไงเดี๋ยวไปดู
ก่อนที่คุณจะทำให้มันเสร็จภายใน 5 คลิกเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องมีหัวเรื่องแบบนี้ก่อนนะ ซึ่งหัวเรื่องมันทำยังไงเนี่ยผมเคยสอนไปแล้วนะ เวลาเราคลิกที่หัวเรื่องมันก็จะเด้งไปหน้านั้นให้เลยอย่างถ้าผมคลิกไปบทที่ 1 บทที่ 2 บทที่ 3 มันก็จะเด้งไปหน้านั้นให้เลยนะ ขั้นตอนแรกนะครับคุณจะต้องไปบรรทัดสุดท้ายของหน้าสารบัญก่อนนะ ย้ำว่าบรรทัดสุดท้ายของหน้าสารบัญนะ เสร็จแล้วไปที่เมนูเค้าโครงแล้วก็ตัวแบ่งนะครับ เหมือนกับคลิปที่เคยสอนไปก่อนหน้านี้เลย คลิกลงมานะครับบรรทัดที่ 4 มันจะมีคำว่าหน้าถัดไป เสร็จแล้วก็ให้แทรกเลขหน้าไปปกตินะครับ ถ้าใครทำไม่เป็นเนี่ยแนะนำให้ไปดูคลิปเก่าก่อนนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันจะได้ขึ้นอะไรดีๆแบบนี้ให้คุณดูอีก
คราวนี้เราก็มาทำการเริ่ม 5 คลิกกันเลยนะคลิกที่หน้าสารบัญเสร็จแล้วให้เราไปเลือกที่เมนูการอ้างอิงนะครับไปด้านซ้ายมือสุดเลือกคำว่าสารบัญเลื่อนลงมานะครับเอาสารบัญที่เราชอบเนาะแค่นี้เราก็จะได้สารบัญที่เสร็จสมบูรณ์ทันทีเลยทำการเช็คดูอีกรอบก็ได้นะครับว่าตรงหรือเปล่าอย่างผมเนี่ยสารบัญก็จะอยู่หน้ากอที่เหลือก็จะเรียง 1 2 3 4หัวข้อย่อยอะไรมันก็ทำการย่อหน้าให้เรียบร้อยแล้วแล้วถ้ามีการเพิ่มหรือลดหน้าเนี่ยคุณสามารถกดอัปเดตด้านบนได้เลยนะไม่ต้องมานั่งดูเสียเวลาว่าหน้าไหนอยู่หน้าไหน